คำเตือนก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ
กราบสวัสดีครับผมอ่าพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องชวนกันชิมนะครับผมของลุงเข้มเนาะมื้อนี้ก็มีเมนูมาเสนอเหมือนเดิมนะครับ เป็นเมนู ซุบตีนวัวนะครับ ซุบตีนวัว นะครับผมเมนูหากินยากเนาะจังใดก็ขออภัยในคำเว้านำเด้อครับ อาจสิบ่ไพเราะสักปานใดเนาะก็จะให้เว้าว่าไอ้ซุปเท้าวัวมันก็จังใดอยู่เนาะก็เลยเอาแบบแข็งๆบ้านๆเฮานี่แหละครับเนาะซุปตีนงัว
Okay.
สำหรับวัตถุดิบเมนูนี้นะครับก็สิมีบักพริกแห้งนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็เป็นหัวหอมแดงนะครับผมก็จะมีบักขามเปียก วัตถุดิบเดียวกันเลยครับกับต้มยำนะครับผู้ใดเฮ็ดต้มยำเป็นก็วัตถุดิบเดียวกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เฮาทุบข่าตะไคร้นะครับ หัวหอมแล้วก็ตำบักพริกแห้งใส่หม้อเลยนะครับ แล้วก็มีบักขามเปียกพร้อมกับใบมะกรูดนะครับ หลังจากที่ทำการทุบใส่หม้อเรียบร้อยแล้วนะครับให้เฮาใส่น้ำลงไปในหม้อแล้วก็ทำการตั้งน้ำร้อนรอเลยนะครับ จากนั้นเฮาก็สินำตีนงัวนะครับ ที่เฮาได้ทำการตุ๋นไว้เอามาหั่นเลาะกระดูกนะครับ มันเลาะเลาะบ่ยากนะครับ กระดูกเพราะว่าเฮาตุ๋นไว้แล้วนะครับ มันก็สิเปื่อยพอประมาณแหละสำหรับตีนที่ผมตุ๋นนะครับก็ใช้เวลาในการตุ๋นอยู่ประมาณหกถึงเจ็ดชั่วโมงถึงแปดชั่วโมงเนาะก็แล้วแต่เฮาสิมักเปื่อยปานใด คันสำหรับคนบ่มีแข้วก็สิเอาเปื่อยๆแหน่ก็สิสิบชั่วโมงขึ้นไปก็แล้วแต่เลยครับ อันนี้ สำหรับคลิปในตอนตุ๋นนะครับ ผมก็บ่ได้อัดคลิปตอนตุ๋นไว้ให้นะครับก็ตุ๋นบ่ยากครับก็เอาเนื้อใส่หม้อนะครับใส่หม้อแล้วก็ทุบข่าตะไคร้ครับใส่เข้าไป แล้วก็เติมเกลือลงไปนิดนึง ครับจากนั้นก็ค้างน้ำทิ้งไว้เลยครับ เจ็ดแปด ชั่วโมงจนกว่าเนื้อมันสิเปื่อยตามที่เราต้องการนะครับก็คือนี่แกะกระดูกออกได้ง่ายๆกระดูกร่อนก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้นะครับ
Okay.
หลังจากที่แกะเนื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการปรุงเครื่องเนาะ หม้อที่เราค้างไว้เดือดผ่านๆเรียบร้อยแล้ว เราก็สิมาใส่เกลือนะครับ ผงชูรสเนาะ แล้วก็สิใส่ไอ้น้ำปลาร้าประมาณจักช้อนหนึ่งนะครับ อย่าใส่หลายเด้อครับ มันสิกลายเป็นต้มน้ำปลาร้าซะแล้ว มันสิบ่แม่นซุป มันสิบ่แม่นซุบตีนวัวนะครับ น้ำซุปตีนที่แรกนะครับ เราบ่ต้องถิ้มนะครับ เอามาใส่ในหม้อต้มเพิ่มกันไปเลยนะครับ มันจะได้มีความหอมเพิ่มเติมขึ้นมา บ่ทิ้งครับ บ่ทิ้ง เสียดายครับ ครับ หลังจากที่รสชาติได้ที่แล้ว เราก็สิเอาเนื้อตุ๋นที่เราสับไว้นะครับ เอามาเทลงไปในหม้อน้ำซุปของเราครับผม แล้วก็จะรอให้เดือดสักพักหนึ่ง แล้วก็ลองชิมรสชาติเบิ่งนะครับ ได้ตามที่เราต้องการแล้ว ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับผม สำหรับต้มซุปตีนวัว สูตรลุงเข้มนะครับ แซ่บปะโถเลยครับสูตรนี้หลังจากที่เรียบร้อยเบิดซุอย่างแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็สิโรยด้วยต้นหอมผักชีนะครับ เพื่อเพิ่มความหอม แล้วก็เพิ่มสีสันให้กับอาหารของเรา ให้เบิ่งน่ากินน่ารับประทานมากขึ้นนะครับ
Okay.
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พร้อมเสิร์ฟนะครับ ตักใส่ถ้วยไปเสิร์ฟบีบบักนาวจักนิดนึงนะครับ ใส่พริกป่นหน่อยนึง เพิ่มความหอม เพิ่มความเผ็ดของรสชาติจะมีความจัดจ้านครับผม สูตรนี้กินได้เบิดนะครับ ทั้งผู้เฒ่าทั้งเด็กน้อยนะครับสำหรับผู้ใดอยากให้เฮ็ดเมนูอิหยังก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ
Okay.
จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับลุงเข้มนำเด้อครับผม คลิปหน้าสิมาเสนอเมนูอิหยังกดติดตามไว้นะครับผม สวัสดีครับ